สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาคอนโดมิเนียมแต่งครบ พร้อมอยู่ใกล้ทะเล ยิมแนะนำที่นี่เลยค่ะ กับโครงการ ลากูน่า บีช รีสอร์ท จอมเทียน สอง ค่ะ โครงการตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นโครงการทำเลดีเดินทางสะดวก บนถนนเทพประสิทธิ์และถนนสุขุมวิทค่ะ และยังอยู่ใกล้กับหาดจอมเทียนเพียงแค่ แปดร้อย เมตร นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยว และสถานที่สำคัญในเมืองพัทยาหลายแห่งเลยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสวนนงนุชพัทยา เอาท์เลทมอลล์ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลพัทยาเมโมเรียลค่ะ และยังอยู่ใกล้กับวัดเขาพระบาทพัทยาค่ะ เทสโก้โลตัสนะคะ เรียกได้ว่าห้อมล้อมไปด้วยสถานที่สำคัญ และยังมีร้านค้าร้านอาหารมากมายเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้แล้วด้านในโครงการเองค่ะ เขาก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยทีเดียว เพราะว่าถูกออกแบบดีไซน์มาในสไตล์ของคอนโดมิเนียมนะคะได้กลิ่นอายความเป็นรีสอร์ทและสวนน้ำขนาดใหญ่ มีพื้นที่ส่วนกลางฟิตเนสและสระว่ายน้ำค่ะ รวมถึงระบบการดูแลความปลอดภัยก็หายห่วงเลยนะคะ มีทั้งระบบดูแลความปลอดภัย โดยกล้อง ซี ซี ที วี เจ้าหน้าที่รปภเข้าออกผ่านทางคีย์การ์ด Access ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วจะซื้อไว้เพื่อการลงทุน สามารถปล่อยเช่าทำกำไรได้เลยค่ะ หรือว่าจะซื้อไว้เพื่ออยู่อาศัยเป็นห้องพักต่างอากาศก็ดีเช่นกันนะคะ และห้องที่จะพาคุณผู้ชมไปชมในวันนี้อยู่ที่บริเวณชั้น ห้า วิวกำลังดีเลยแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยนะคะว่าด้านในห้องจะสวยแค่ไหน ตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะยิมก็อยู่ด้านหน้าของห้องเลขที่ หนึ่งหกห้าทับสี่สองแปด แล้วล่ะค่ะสำหรับห้องนี้นะคะอยู่ที่อาคาร บี ชั้น ห้า ของโครงการเรียกว่ามุมกำลังสวยเลยล่ะค่ะและด้านในเป็นคอนโดมิเนียมแต่งครบพร้อมลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยกับขนาดพื้นที่ ยี่สิบสี่จุดหกสอง ตารางวาและเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลยตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเดินเข้ามาภายในตัวห้องค่ะสัมผัสได้เลยถึงความหรูหรานะคะในเรื่องของการ built-in แล้วก็การตกแต่งค่ะทางด้านขวามือนะคะจะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะมีห้องอาบน้ำแยกและก็มีนะคะสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานครบครันเลยทีเดียวทางด้านซ้ายมือค่ะมีการ built-in นะคะเป็นโซนของเคาน์เตอร์ครัวไว้เรียบร้อยแล้วค่ะทั้งซิงค์ล้างจานและเตาไฟฟ้ารวมถึงตู้เก็บของแบบแขวนด้วยนะคะเรียกว่าสามารถที่จะประกอบอาหารแล้วก็ทำอาหารได้เลยค่ะ ลึกเข้ามาภายในตัวห้องค่ะ มีโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ขนาด สอง ที่ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเพิ่มเติมในเรื่องของเก้าอี้เข้ามาได้นะคะสำหรับการรับแขกนะ หรือว่ามีแขกเข้ามาเยี่ยมเยียนนะคะ ภายในห้องของคุณค่ะ และสำหรับนะคะพื้นที่ถัดมาจะเป็นโซนของห้องนอนแล้วแหละค่ะ บริเวณของห้องนอนนะคะ เราก็มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ ครบครันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเตียง ฟูกค่ะ ชั้นวางทีวี และก็ยังมีตู้เสื้อผ้านะคะ ขนาดใหญ่อีกด้วยแหละค่ะ บริเวณด้านหลังของตัวห้องค่ะ มีประตูเชื่อมมายังระเบียงขนาดใหญ่ค่ะ สามารถใช้เป็นพื้นที่ในการซักล้างแล้วก็ตากผ้าได้ด้วย และยังสามารถตั้งโต๊ะกาแฟ จิบกาแฟนะคะ ชมวิวสวยๆบริเวณด้านนอกของตัวบ้านได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดลากูน่า บีช รีสอร์ท จอมเทียน สอง เริ่มต้นบนถนนเทพประสิทธิ์ จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยเทพประสิทธิ์ สิบเจ็ด ขับตามทางเข้าไปในซอยประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
คุณผู้ชมคะ คอนโดมิเนียมแต่งครบพร้อมอยู่พร้อมลากกระเป๋าเข้าได้เลยนะคะ ในโครงการ Laguna Beach Resort ค่ะสำหรับท่านไหนอยากเป็นเจ้าของรีบติดต่อหาเราได้เลยผ่านทาง Facebook JAssetManagement YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement หรือช่อง TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางใหม่นะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันบ้านบ้านค่ะ แอปพลิเคชันที่เราได้รวบรวมทรัพย์นะคะทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียม และที่ดินเปล่าค่ะ มาไว้กว่า สองพัน รายการ ดาวน์โหลดได้แล้วนะคะ ทั้งระบบ Android และ iOS ค่ะ นอกจากที่นี่แล้วยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดที่ยิ้มจะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันสำหรับท่านไหนไม่อยากจะพลาดทุกการอัปเดตอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วย แต่สำหรับ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ